สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่น้องแฝด ลุยเลาะม้วน สวัสดีจ้า <laughs> ขอบคุณนะคะอัมพรก็ขึ้น ดูซิอากาศบรรยากาศ เกิดจากธรรมชาติเลย ไม่รู้ไปลงตรงไหน <laughs> หาที่หาที่ถ่ายไม่ได้เลย หาที่ไล่ไม่ได้ ไล่แต่เดิมๆมาเมื่อกี้มันไม่ให้ เขียนหัวข้อ เอากุญแจไหมจ้า เอากุญแจไหมจ้า ลุยเลาะม้วน ใส่กุญแจเลยเนาะ รอบบ้านชั้น ชั้นเดียว <laughs> เอา จิ้มอะไรผิดอีกแล้ว แบงค์แบงค์สวัสดีจ้าแบงค์ เดี๋ยวไลฟ์แทนคุณลูอีส <laughs> เดี๋ยวไลฟ์แทนคุณลูอีส เดี๋ยวมารีก็ขึ้นนะแบงค์ ฝนตกไหมคะลุยพาเลาะฝนตกไหมที่บ้าน สวัสดีค่ะคุณลุยพาเลาะจากน้องแบงค์ มืดมืดอากาศบรรกัดที่นี่มืดมืด ธรรมชาติธรรมชาติบ้านบ้าน <laughs> แม่ติ๊กแม่ติ๊กพี่อัมพรสวัสดีจ้าแม่ติ๊กจะขึ้นกี่ทุ่มเนาะเนี่ย จะขึ้นจากอัมพรลงไหมเนี่ย สี่ทุ่มครึ่งหลังคุณวรีลงไลฟ์อ๋อ คุณแบงค์บอกให้ขึ้นจ้าจ้าจ้า แม่ติ๊กบอกคุณแบงค์สวัสดีจ้า ลุยพาล้อสวัสดีจ้าแม่ติ๊ก น้องแบงค์สวัสดีค่ะแม่ติ๊กแม่ติ๊กก็ ลุยพาล้อสวัสดีจ้า แม่ติ๊กให้หัวใจกอดๆมานะคะ ลมแรงมากเลยติ๊กจ๋า จุงกะจุงกะหนึ่งทุ่ม ก็ไม่ได้ขึ้นเลยอ๋อ ทุ่มครึ่งไม่ได้ขึ้นเลย จะพอแต่เงียบไม่เห็นเลย ขึ้นสามทุ่มไปเลยมันได้ขึ้นทุ่มหนึ่งขึ้นสามทุ่ม ไม่มีโทรศัพท์ ต้องโทรอ๋อ น้องแบงก์ก็ส่งสติกเกอร์มานะคะความมืดมนจากธรรมชาติมืดมน อากาศข้างนอกลมแรง แม่ติ๊กก็หาลูกคำ เช็คทุกเรือน <laughs> ใช้หลาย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 มันก็พังหมดแล้วโทรศัพท์ติ๊ก หาลูกค้าเช็คทุเรียนป้า ลูกค้าที่ไหนเนาะ แม่ติ๊กแม่ติ๊กหาลูกค้าที่ไหน ยี่สิบนาทียี่สิบนาที คุณลูอีส <laughs> เอาไหนว่าไปธุระคุณลูอีสจ๋า <laughs> ลมแรงมืดครึ้ม คุณลูอีสจ๋าจ๋า ขอบคุณนะคะคุณลูอีสนึกว่าจะไปธุระแล้ว ลูกค้าที่กรุงเทพจ้าแม่ติ๊ก น้องแบงค์น้องแบงค์ดีจ้า ทุเรียนที่สวนสวนใครคะสวน สวนติ๊กเองเหรอ โอ้ยน่ากิน <laughs> ฮ่า อยากกินทุเรียนก็มาได้กิน แบงค์แบงค์ เก๋ก็บ่นถึงทำไมไม่ไป <laughs> เก๋เก๋ถามหา น้องแบงค์น้องเก๋ไปเออน้องแบงค์ไปไหนไม่เห็นขึ้น ไปหาคุณเก๋ คุณลูอิสสวัสดีจ้า น้องติ๊กทุเรียนของติ๊กเองเหรอ คำรอน สวัสดีค่ะโอ้แดดเข้ามาแล้วเนี่ย แดดเข้ามาแดดมานิดเดียวแล้ว คำรอนคำรอน หอยสดชื่นป้า ช่องช่อง <laughs> ไม่แน่ไม่นอนพรุ่งนี้อากาศดีพรุ่งนี้อากาศดีเนอะพรุ่งนี้ คำโรยดีจ้าจากแม่ติ๊ก คำโรยจ้าคำโรย ชื่ออะไรเนาะมาตั้งชื่อโอ้นาวินขึ้นแล้ว ช่วงนี้ทุ่มสองทุ่มจะไม่ ขึ้นเยอะมากเลย พี่สุชินสวัสดีค่ะคุณอัมพรพี่สุชินยินดีเข้าสู่บ้านอัมพรไอซ์แลนด์ แม่ติ๊กสวัสดีจากคำร้อย บายดีไหมคำลอยบายดีแน่บายดีบ่คำลอย <laughs> แม่ติ๊กแม่ติ๊กสวัสดีจ้าจากพี่สุชินไอซ์แลนด์มีแต่ธรรมชาตินะธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติแบบไหนธรรมชาติลมแรง <laughs> ทั้งลมทั้งฝนทั้งบรรยากาศทางนี้ก็หนาวยิ่งหนาวด้วยก็บรรยากาศบดีเลยบายดีจ้าคำลอยบอกบายดีบายดีคำลอยคำลอยเพิ่งทำช่องใหม่เหรอหรือทำนานแล้วติดตามด้วยนะคะคำลอยเมื่อกี้คำล่าขึ้นอยู่คำล่าคำลอยสวัสดีจ้าคำลอยสวัสดีจ้าจากคุณลูอิสนะคะคุณสุจินสวัสดีจ้าจากคุณลูอิสนะคะชับซับพี่ลูอิสสวัสดีครับสวัสดีค่ะคำลอยสบายดีสบายดีลาวก็บาสบายดีบายดีบายดีไปดูพระเอกเกาหลีไหมแบงค์ได้ไปดูนางเอกเกาหลีไหมแบงค์ <laughs> จูบจูบต้นน้ำสวัสดีจ้าลุงคำลาสวัสดีจุงกะจุงกะลุงคำลาจุงกะจุงกะไม่มีอะไรขึ้นมาให้ดูเลยคุณล่ามีแต่ธรรมชาติธรรมชาติที่สร้างมา <laughs> ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเอง <laughs> อ้ายบรรยากาศเมฆมัวเมฆสีขาวนวลนวลหมดเลยจุงกะจุงกะขอเวลา เอฟ ซี จากยี่สิบนาทีนะคะเนี่ยหญ้าเวลาฝนตกมันหญ้ามันขึ้นมาสวยๆไม่ไม่ไม่มีวัวมีควายให้กินเลยอยู่นี่มีหญ้าหญ้าขึ้นมาสวยงามนามรามอ่ะต้นน้ำสวัสดีครับเป็นขึ้นไลฟ์อยู่ต้นน้ำสวัสดีครับรวบรวมเลยครับแม่ติ๊กว่าคุณลุงคำล่าสวัสดีจ้าบิ๊กบิ๊ก บิ๊กสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะน้องบิ๊ก สวัสดีครับ ลมแรงลมแรงเลยจ้า วัชพืชเออใช่วัชพืชเยอะ คุณลูอีน้องตีสวัสดีจ้าต้นน้ำขออภัยในไม่สะดวกจ้าบิ๊กก็ สวัสดีครับต้นน้ำต้นน้ำ น้องบิ๊กก็สวัสดีนะคะพี่แม่ติ๊ก ลูอีก็บิ๊กบิ๊กสวัสดีจ้าต้นน้ำสู้ๆมานะคะแม่ต้นน้ำสวัสดีจ้า ต้นน้ำส่งสติกเกอร์มานะคะคุณสุจินอย่าลืมกดไลค์ให้ทุกคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรด้วยนะคะ น้องบิ๊กก็สวัสดีครับ น้องบิ๊กก็สวัสดีครับพี่ลูอีสน้องต้นน้ำก็ส่งสติกเกอร์น้องบิ๊กก็ส่งสติกเกอร์มานะคะลุงป้า love ห้าจ้าขอบคุณนะคะพี่สุชินก็หัวใจพลังบวกบิ๊กก็สวัสดีครับลุงป้าแบงก์ก็ส่งสติกเกอร์มาลุงป้าส่งสติกเกอร์มารัวๆเลยนะจ๊ะ น้องบิ๊กก็สวัสดีครับพี่สุชินลุงป้าก็สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีจ้าน้อง น้องเพนน้องเพนสวัสดีจ้า น้องบิ๊กก็ส่งสติกเกอร์มานะพี่สุชินก็ส่งสติกเกอร์ น้องเพนก็ส่งกำลังใจก่อนนอนจ้าจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะจาก ลุงป้าน้องเพนนะคะ สู้ๆจ้าสู้ๆเช่นกันนะคะน้องเพน เลยอีก หกนาทีอัมพรลงไลฟ์แล้วจ้าขึ้นยี่สิบนาทีค่ะ ไม่มีอะไรก็ขึ้นมาทักทายกันนะคะมาให้ กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ไลค์กดแชร์นะคะ วิสุชินก็ บิ๊กบิ๊กสวัสดีครับ พี่สุชินไลค์ไลค์ไลค์ พี่สุชินไม่เคยเห็นไลค์เลยมีแต่ลงคลิป อีกห้านาทีนะคะ ห้านาทีจ้าทุกคน รวมพลังซึ่งกันและกัน มาให้กำลังใจทุกๆบ้านนะคะ ลุงป้าสวัสดีครับจากพี่สุชินน้องแบงก์ก็ส่งสติกเกอร์มานะคะคุณลุงอิทลุงป้าสวัสดีจ้า ไอซ์แลนด์นี่มันขึ้นชื่อจริงๆเลยนะ น้ำแข็ง <laughs> ขั้วโลกเหนือจริงๆ วันวันหนึ่ง ขนาดเข้าฤดูร้อนยังเหมือนเดิม ลมแรงฝนตกอยู่นี่แหละ มีอะไรเลยไปวันวันหนึ่ง อยู่บ้านเราจะไปไล่ตรงไหนได้ <laughs> ไล่แต่ขอบหน้าต่างเนี่ย ให้แต่ดูแต่เมฆ ดูธรรมชาติมา ดูดอกไม้ดูหญ้าไป โอ้ ไปจูบปากใครเนาะน้องแบงค์จูบปากสาวเตะ แบงค์ แม่ติ๊กกับลุง คุณเพนดีจ้า น้องแบงค์ต้องแต่งตัวหล่อๆไปหาสาวจีบสาวเหรอ ถ้าไม่มีน้ำลายก็เราไม่มีการพูดจาพูดไม่ชัดนะน้องแบงค์ <laughs> ไปเช็ดน้ำลายให้สาวๆหน่อยเด้อ แบงค์แบงค์ คุณลูอีสบอกแบงค์ แบงค์ <laughs> เอาน้ำลาย <laughs> จูบปากสาวเด้อแบงค์ ไม่ได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงลมไหมข้างนอกนี่ลมจริงๆเลยนะขนาดอยู่ในบ้านยังหนาวเลยเนี่ย อยากไปโดนแดดที่ไทยเด้ อยากไปรับวิตามินซีเนี่ยอยู่นี่ต้องกินวิตามินซีด้วยนะเนี่ย วิตามินตี วิตามินรับแดด ดังนั้น ผิวพรรณ ขอ น้ำลายย่อย <laughs> ก็ให้ผู้ชายเช็ดน้ำลายให้นะแบงค์ สาวสวย สาวเซ็กซี่ แบงค์ชอบสาวเซ็กซี่ไหมแบงค์ น้องแพมสวัสดีจ้าสวัสดีครับขอโทษครับที่ เมื่อวานไปไม่ได้ดูครับอ้าวเมื่อวานมาที่ไหนจ้าน้องแม่น้องแทม น้องแทมน้องแทม ขอโทษนะคะขอโทษเช่นกันจ้า ขอโทษเช่นกันนะคะน้องแทมไม่ได้ไปหามั่งเลย แม่ติ๊กแม่ติ๊กให้สติ๊กเกอร์มานะคะน้องชิน พี่สุชินก็ส่งพลังบวกมานะคะคุณลูกอิทน้องแทมสวัสดีจ้าแทมแทมแทม สองนาทีนะคะพี่น้องจ้าสองนาที อัมพรก็มีลมบนมาเด้เนี่ย ขึ้นแนวนอนไม่มีลมบนเลย <laughs> แม่ติ๊กก็น้องแทมสวัสดีจ้าน้องแทมพี่ลูอี้สวัสดีครับ แม่ติ๊กก็ยกมือแล้วนะคะ ใส่สีชมพูได้เลยจ้ายกมือมาเลยเลยนะคะทุกคน เหลือหนึ่งนาทีแล้วจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ติ๊กขอบคุณจรูนเจริญขอบคุณเจริญเจริญเด้อแม่ติ๊ก จีเอ้ยไป ไลฟ์สดจีไม่ทันสักทีเลยมีแต่ไปหลังบ้านแล้วดูคลิปให้นะจีขอบคุณนะคะจุงกะจุงกะ จุงกะจีจ้าจี แอวเหนือแอวเหนือบูหูบูจู แอวเหนือบูจูบูจู หวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้า จีนะคะ นี่เดี๋ยวนี้จีก็ทำคลิปดีแล้วเนอะจีอ่ะไปดูคลิปมาจีด้วยนะคะทุกคน จีก็ลงคลิปแล้วนะคะ พี่จีพี่จีสวัสดีครับจากน้องแทมนะคะ น้องแบงค์ อ๋อใช่ แบงค์จูบจูบจูบแก้มหน่อยแบงค์ จูบหอมหอมจุ๊บจุ๊บ จุ๊บแบงค์จุ๊บ น้องแทมก็ จุงกะครับจุงกะจุงกะ ให้หัวใจมาด้วยนะคะ พี่สุชินก็โชคดีนะคะทุกคนบายบายนอนหลับฝันดีจ้าพี่สุชิน นอนหลับฝันดีนะคะยกมือขึ้นบายบายได้เลยจ้าทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ยกมือสีชมพูมาให้เลยเลยจ้า บายบายนะคะบายบาย ขอบคุณพี่สุชินนะคะนอนหลับฝันดีนะจ้าพี่สุชิน ขอบคุณน้องแทมขอบคุณคุณโลอิสขอบคุณน้องแบงค์ขอบคุณคุณจีขอบคุณคุณแม่ติ๊กขอบคุณลุงป้าแม่คุณเป็น ขอบคุณลุยพาเลาะนะคะแม่น้องแฝด ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณนะคะคุณลูอิส ขอบคุณนะจี ขอบคุณน้องแบงค์นะคะขอบคุณแม่ติ๊กขอบคุณลูอิสนะจ๊ะ ขอบคุณลุงป้า แม่น้องเพน ขอบคุณน้องบิ๊กนะบิ๊กนอนนานะคะขอบคุณนะคะบิ๊กจ๋าบิ๊กบิ๊กขอบคุณนะคะไปอย่างเนาะบิ๊ก ขอบคุณต้นน้ำจ้าขอบคุณนะคะต้นน้ำที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ Bye bye ขอบคุณน้องแทม bye bye นะคะ คุณลูอีส bye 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 นะคะทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคนไลน์นี้อัมพรขอจบก่อนนะคะ Thank you very much. Thank you follow me. Thank you teaching me. Thank you follow อัมพร Iceland Channel นะคะ Thank you very much. Thank you. แบงค์บอกมารีไลฟ์แล้วเด้อจ้าจ้าจ้ามารีไลฟ์แล้วเดี๋ยวไปนะจ้าเอาทิพย์ <laughs> น้องทิพย์สวัสดีจ้า พี่จะลงไลฟ์แล้ว ขึ้นเยยี่สิบนาที ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจน้องทิพย์จ้า ขอบคุณมากค่ะ อากาศไม่ดีเลยไอซ์แลนด์ ลมแรงมากเลยจ้าวันนี้ทั้งลมทั้งฝน เลยให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะธรรมชาติธรรมชาติที่สร้างมาด้วยตัวเอง <laughs> มีเมฆมีภูเขานะไอซ์แลนด์ ขึ้นไหลไปอย่างเนาะทิพย์จ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยจ้า ขอบคุณนะคะ bye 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 ทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ทุกคนได้ทำยูทูบปังๆนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเยี่ยมเพื่อนทุกๆบ้านนะคะ ขอบคุณมากเลยจ้า ช่องอัมพรก็ไลฟ์เก็บเหรียญนะคะ ไลฟ์ทักทายเพื่อนๆ ส่งรายงานพี่ยู ไลฟ์เอาซับ ขอบคุณนะคะ น้องทิพย์เบลเยียม bye bye นะจ๊ะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ bye bye แบงค์อยากจูบสาว อยากกอดสาว นนมารีขึ้นแล้วแบงค์ <laughs> เดี๋ยวไปหามารีมารีขึ้นแล้ว มารีติ้งติ้งมาแล้วหกสิบเจ็ดไลค์ไหมครับ วันที่สามหกสิบเจ็ดไลค์ไหมครับหกสิบเจ็ดไลค์ไม่มีไม่ถึงเลยน้องแทม น้องแทมเหรอขึ้นได้หกสิบเจ็ดไลค์อัมพรขึ้นไม่ถึง Thank you very much. Thank you follow me นะคะ Thank you มาก ๆ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนนะคะ น้องแบงค์ bye bye ขอบคุณนะคะ น้องแบงค์ขอบคุณน้องแทมจ้า วันจันทร์ครับ ไลฟ์ไหมครับ วันจันทร์ไลฟ์ครับ ไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ ไลฟ์ทุกวันจ้าหลายๆรอบสามสี่รอบไลฟ์เอา sub นะคะ น้องแทม น้องแทมขึ้นไลฟ์ไปยัง ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ bye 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 นะคะ ยกมือ bye bye ได้เลย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ให้กำลังใจเจ้าบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ bye bye ไลฟ์นี้ขอจบลงแล้วนะคะ